จะดีหรือไม่ดีก็ตามเขาไปถ้าเกิดไม่ดีผลก็ไม่ดีไปหาตัวเขาถ้าผลดีก็ไปหาตัวเขาถ้าเขาทำดีเขาก็ไปหาเขา
แต่เราโมโหนี่ลูกถ้าเราโมโหแล้วเราทำไงอ่ะ
ทำตามสิ่งนี้ ถ้าเขาสงบแล้วก็สงบ ถ้าเขาไม่สงบ แล้วก็ทำไปเฉยๆ
ก็เราโมโหนี่ลูก
เอาโมโห ก็หยุดโมโหกันมั่งสิจะได้รู้ จะ น้
เวลาน้องฟงโมโหน้องฟงทำยังไง
ฟงอยาก แนะนำคำนี้ ให้หยุดพักวันหนึ่ง
น้องฟงเคยโมโหใครไหมลูก
เคยแต่ว่า เราต้อง ระวังสติอารมณ์ของเรา
น้องฟงโมโหใครครับ
น้องฟงเคยโมโหเพื่อนเพื่อนเคยมาแกล้งหนูอะไรพวกเนี้ยเราสงบสติอารมณ์มั่ง
เราเสียใจไหมอ่ะ
ไม่ต้องเสียใจ
เราโกรธไหมอ่ะ
ไม่ต้องกดเท่านี้ แบบนี้นะ ถ้าเกิดแม่กดป๊า และพอ ป๊ากดแม่แบบนี้ แล้วคงอยากแนะนำคำหนึ่ง ว่าให้หยุดพักวันหนึ่ง นอนพักวันหนึ่งไม่ต้องทะเลาะกัน เข้าใจไหม จริงๆตอนนี้ต้องหายโกรธแล้วนะ เพราะว่าทั้งง่วงทั้งงี่เง่าแบบเนี้ย ตอนเย็นนะฟงเคยทะเลาะกับอนัทและพอหลับไปและตื่นขึ้นมาแบบนี้นะ แล้ว ก็ดีแล้วเราก็ดีแล้วเราไม่ต้องโกรธกันแล้วค่อยนี้นะ
แม่ครับหนูอยากเปลี่ยน